นี่คือหน่อขิงแดงของน้าเล็กที่ ชำไว้ 3 เดือนนะ ชำจากหน่อเล็กๆที่ ตรงดอกเขาเราเรียกว่าหน่อตะเกียงนะ ชำไว้แล้ว3 เดือน จากหน่อเดียวฮะเนี่ย มันแตกกิ่งแตก ลำใหม่นะต้นใหม่เนี่ยได้ ตัวนี้ได้3 ต้น ตัวนี้ได้3 ต้นเหมือนกัน เดี๋ยว น้าเล็กก็จะ ย้ายลง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
กระถางวันนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ ว่างๆมีงานทำอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นขิงแดงที่น้าเล็กชำไว้ ใช้เวลา3 เดือน ก็ใส่แก้วพลาสติกเนี่ยเราไม่ได้ อะไรมากมายนี่ดูรากของเขาลงข้างล่าง วนเต็มไปหมดแล้ว จากหน่อเล็กๆหน่อเดียวนะหน่อที่เกิดในตะเกียง สามารถ แตกออกเป็น3 ต้นแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอาลงกระถางใหญ่นะ แล้วเราจะปลูกแล้วจะทดลอง ปลูกว่า มันจะขยายได้เยอะแค่ไหน นะจาก หน่อเดียวนะจากหน่อ ตะเกียงหน่อเดียว ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ดอกสวยนะ เป็นไม้ ตัดดอกที่ส่งออกถือว่า ราคาดีทีเดียวนะ เขาขายก็ เป็นต้นเป็นกอใหญ่ๆนะไอ้เป็นไอ้หน่อใหญ่ๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่าประมาณสัก200นะประมาณนั้น แต่อันนี้น้าเล็กชำเองนะไม่ได้ลงทุนอะไรก็ เลี้ยงสนุกสนุกเพลิดเพลินนะทดลองดูแล้วต่อไปก็อาจจะ ขยายสามารถที่ทำเป็น สวนใหญ่ๆได้นะเนี่ยจาก หน่อเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวดูกันฮะ เพลิดเพลินอยู่ในสวนแล้วเดี๋ยวน้าเล็กจะลอง เอาออกนะ แน่นเลย ต้องบีบบีบบีบนิดนึงให้มัน ที่มันติดขอบนะ ลองเคาะ เนี่ย โอ้โห รากเยอะนะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกลงไป ใส่กระถางไปเลย ใส่ลงกระถางไปเลยฮะตอนแรกน้าเล็กคิดว่า จะลงสัก2 หน่อ2 กอ แต่เปลี่ยนใจลงกอเดียวพอนะ เราจะ ลองพิสูจน์ดูว่า1 กอ1 หน่อจากหน่อเล็กๆเนี่ยมันสามารถขยายได้เยอะแค่ไหน จนกว่าจะออกดอกนะรอพิสูจน์กัน อาจจะใช้เวลา 5-6 เดือน นะ เดี๋ยวก็เอาไปไว้ในที่ร่มรำไรก่อน อ่ะนี่ฮะก็เอามารวมๆไว้ใน โซนที่ว่าร่มรำไรนะ เนี่ย ให้ดูว่าหน่อที่น้าเล็ก ชำครั้งแรกเนี่ยนี่หน่ออย่างนี้เลยเนี่ย3 เดือนเขาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาปลูกขิงแดงกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ